5 วิธีทำให้ความรักยืนยาวตลอดไป รักยังไงให้ยืนยาว รักนิรันดร์เป็นเพียงความฝันจริงหรือไม่ คำตอบอยู่ในคลิปนี้ค่ะ วิธีที่ 1 การใส่ใจซึ่งกันและกัน การสนใจในชีวิตความรู้สึกของคนรัก รวมถึงการยินยอมที่จะทำในสิ่งที่คนรักของคุณชอบด้วยความเต็มใจ แม้บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราชอบมากค่ะ เช่น ชวนแฟนของคุณไปดูหนังค่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้คุณอาจจะชอบแค่เพียงนิดหน่อยเท่านั้นเอง แต่แฟนของคุณชอบหนังเรื่องนี้มากค่ะ วิธีที่ 2 หล่อเลี้ยงความรักด้วยความชื่นชอบ ยิ่งเราอยู่กับคนรักนานมากขึ้นเท่าไหร่ทำให้เราเห็นทั้งข้อดีและข้อเสียของกันและกัน การมองเห็นให้กว้างให้เห็นว่าสิ่งที่มีอยู่มีสองด้านเสมอ ให้มองเห็นสิ่งดีๆที่มีอยู่ในตัวเขา สิ่งที่เรารักในตัวเขา มองหาให้เจอในทุกๆวันค่ะ ขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆ เช่น ขอบคุณนะคะที่ดูแลฉัน หรือวันนี้คุณดูดีจังค่ะ ข้อต่อมาวิธีที่ 3 นะคะ ให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ การยอมรับตัวตนของอีกฝ่าย ไม่รู้สึกว่าตัวเองดีกว่าหรือเหนือกว่า จะทำให้การอยู่ด้วยกันยาวนานมากขึ้น การที่คนสองคนมาอยู่ร่วมกันนะคะ ย่อมมีความแตกต่างค่ะ และความแตกต่างก็ไม่ได้หมายความว่าเราเก่งกว่าเขา หรือเขาเก่งกว่าเรา เป็นเพียงแค่คนสองคนไม่เหมือนกันเท่านั้นเองค่ะ วิธีที่ 4 การให้พื้นที่ส่วนตัว ทุกคนมีความเป็นตัวของตัวเองและต้องการอิสระค่ะ หลายคนคิดว่าการเป็นแฟนกันหรือเป็นคู่ชีวิตเนี่ย ตัวจะต้องติดกันตลอดเวลา เสมือนว่าเราเป็นคนคนเดียวกัน ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะไม่มีใครสามารถเป็นแบบนั้นได้ค่ะ การยึดติดมากเกินไปทำให้ทั้งคู่อึดอัด ความอึดอัดหรือความต้องอดทน ไม่สามารถทำให้ทั้งคู่สามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างยืนยาวค่ะ แล้ววิธีที่ 5 การปรับความเข้าใจ การทะเลาะกันเป็นเรื่องธรรมดาของคู่รัก เมื่อมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันให้พูดคุยกันด้วยความจริงใจ รับฟังอีกฝ่ายหนึ่งด้วยใจที่เปิดกว้าง การเห็นใจ การเข้าใจ ผลัดกันเป็นฝ่ายยอม จะช่วยทำให้รักอยู่ยืนนานมากขึ้นค่ะ ความรักก็เหมือนต้นไม้นะคะ ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ย แล้วความรักของคุณจะกลายเป็นต้นไม้ยืนต้นที่เติบโต มั่นคงและงดงามค่ะ ถ้าคุณต้องการความรักที่ยืนยาว มีแต่ความเข้าใจและมีความสุขทุกวัน รวมถึงหากวันนี้คนรักของคุณไม่สนใจไม่แคร์ ความรักจืดจาง มีปัญหามือที่ 3 คุณต้องเรียนคอร์ส Crazy in Love เพราะคุณต้องรู้ว่าอะไรคือจุดพลาดที่ทำให้ความสัมพันธ์มีปัญหา อะไรทำให้เขาเบื่อ อะไรทำให้เขาไม่แคร์ ไม่สนใจคุณ นอกใจคุณ และไปมีมือที่ 3 ค่ะ และคุณต้องรู้วิธีแก้ปัญหาความสัมพันธ์เหล่านั้น ด้วยการทำยังไงคุณจะเป็นผู้หญิงในฝันที่มีเสน่ห์ จนทำให้ผู้ชายต้องการผู้หญิงแบบคุณค่ะ และมัดรวมวิธีสร้างเสน่ห์ที่คุณจะเอาไปใช้ทำให้ผู้ชายกลับมาตกหลุมรักคุณอีกครั้งหนึ่ง คุณจะยอมแพ้หรือไปต่ออยู่ที่คุณแล้วค่ะ คุณจะปล่อยให้ความรักของคุณครอบครัวของคุณ มันจบลงเพียงเพราะว่าคุณไม่สามารถเอาชนะใจเขาได้อีกแล้วจริงๆหรอคะ ถ้าใครสนใจคอร์ส Crazy in Love โค้ชอภิสให้โปรโมชั่นพิเศษสำหรับคลิปนี้เท่านั้น แคปหน้าจอแล้วบอกขอโปรโมชั่นพิเศษค่ะ คุณจะได้รับราคาพิเศษสุดเพียง 2,590 และแถมฟรีอีบุ๊ก Crazy in Love ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ คุณจะมีโค้ชอภิสเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวตลอดการเรียน ติดตามผลจนกว่าคุณจะสำเร็จค่ะ แต่ให้แค่ 10 คนแรกเท่านั้นนะคะ ใครสนใจ CF 2590 ด่วนเลยนะ โค้ชอยากให้ทุกคนมีความสัมพันธ์ที่มีความสุข เหมือนที่โค้ชทำได้แล้ววันนี้ค่ะ
Every time I train myself.